ท่อ บี เอ็ม จะเป็นท่อกลม ซึ่งออกจริงทั้งสองท่อนะครับ แต่ว่าท่อที่ทุกคนเห็นนี้คือท่อหลอกเว้ยนั่งไม่ได้ เออ นั่งไม่ได้ครับ บอกเลยว่านั่งไม่ได้ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปนั่งโคตรยาก คือถ้าจะนั่งได้เอาจริงต้องก้มหน่อยเว้ย ก้มยังไงได้ กระดูกคอน่าจะมีปัญหา คือตอนนี้ต้องเลือกระหว่างสมองบวมกับกระดูกคอปูด แต่ฉันนั่งใน A-Class ได้ว่ะ BMW ชนะในเรื่องของความเร็ว แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณเทียบเรื่องความประหยัดน้ำมันล่ะเพราะนี่เครื่องพันสามโวนะ อัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร แต่ A-Class โหดกว่านั้นได้ถึง สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร มันมีความลับเว้ย สวัสดีครับเอิร์ธนะครับและนี่คือช่อง ChampEarth Motors นะครับ และวันนี้เราอยู่ที่ ChampEarth Motors นั่นแหละค่าย Family นี่สวยไหมเราเพิ่งทำป้ายไฟเสร็จนี้พาวลี่พิเศษมากเลย วันนี้มาเจอเอิร์ธแน่นอนว่าเอิร์ธจะเอาข้อมูลดีๆ เอาเรื่องราวเด็ดๆมารีวิวมาเล่ามาขายให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้ววันนี้เอิร์ธมาพร้อมกับข้อมูลที่แบบหลายคนอยากรู้มากเลยทำเปรียบเทียบไปหลายรุ่นแล้ว แต่วันนี้เรามาดูน้องเล็กกันดีกว่า น้องเล็กที่มาทำตลาดในประเทศไทย วันนี้เอิร์ธจะเอาคู่ปรับกันอีกแล้วคือเจ้า Mercedes-Benz และ BMW แต่วันนี้เป็นไซส์เล็ก ระหว่าง BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe กับ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG Dynamic อะไรดีกว่าอะไรตรงไหนที่มันดีกว่าเด่นกว่านี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าคุณชอบแบบไหน และถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกคันไหน แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเข้าเรื่องราวสนุกๆ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์เอิร์ธฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราและทีมงานด้วย ถ้ากดแล้วพร้อมแล้วไปดูกัน ในปี สองพันสิบเก้า Mercedes-Benz ได้เปิดฮุกขวามาก่อน โดยการเปิดตัวเจ้าน้องเล็ก A สองร้อย AMG Dynamic ที่มาพร้อมหน้าตาแบบสปอร์ตไซส์เล็ก แต่ว่าด้านในจัดห้องโดยสารมาใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น และดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น BMW ก็ไม่ยอมครับ เขาเลยเปิดตัวเจ้า BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe ในปี สองพันยี่สิบ เพื่อมาสู้มาต่อยหมัดซ้ายหมัดขวากัน ถ้าพร้อมแล้ว ดังนั้นเราไปเริ่มยกที่หนึ่งกันเลย
Round one.
ในยกแรกเราจะมาพูดกันเรื่องของหน้าตาหรือด้านหน้านั่นเอง ในยกนี้ Mercedes-Benz จะเริ่มก่อน เอ สองร้อย ตัวนี้เป็น A สองร้อย AMG Dynamic หมายความว่าเขาได้มาพร้อมชุดแต่งกับ AMG Body Styling ครับ ดังนั้นกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบ AMG เพื่อเพิ่มความบึกบึนแต่ได้ความหรูหราไปในตัว ตรงที่ว่า part กระจังหน้าเขาจะแน่นเลยนะมีครีบมีช่องหลักลม แต่เขาจะแฝงความหรูหราไว้ที่ตัวของโครเมียม เส้นตัดขอบของ AMG จะมีโครเมียมหมดเลยเนี่ย มีเส้นโครเมียมเยอะ มีความเล่นสีเล่นแสงเยอะ พอคุณมองไล่ขึ้นมาคุณจะเห็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ที่เพิ่มความหรูหราขึ้นอีก ฉันจะโครเมียมเยอะๆไปเลย พร้อมกับดาวฝังให้มันดูเป็น sport design ขึ้นมาก็จะเป็นดาวฝังและรับกับตัวไฟที่เป็น iconic design ใหม่ของตัว Mercedes และนี่คือ A สองร้อย AMG Dynamic ถัดไปไปดูหน้าตาของ บี เอ็ม กันบ้าง นี่เมื่อกี้ได้ความหรูหราไปแล้ว อันนี้มาดูความแบบดุดันบ้าง BMW บอกว่าฉันไม่หรูหราเว้ย ฉันอยากแนวจะตีให้แบบดุดันสปอร์ต คนที่ซื้อฉันต้องไปแต่งรถให้มันสปอร์ตให้มันเท่ ดังนั้น BMW มาพร้อมชุดแต่งของ M Aerodynamic กระจังหน้านะครับจะมาแบบเต็มเลยจัดเต็ม แต่อันนั้นเขาบอกว่าเบนซ์บอกฉันใช้โครเมียม บี เอ็ม บอกเฮ้ย no ฉันใช้ชุดแต่งแบบเป็นแบบ black piano trim ดำนี่ trim ดำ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 หมดเลย มีแค่ kidney grille ที่ได้มาไต่คู่หน้าที่ยังเป็นโครเมียมอยู่ และรับกับฝากระโปรงหน้าอันนี้ที่แตกต่างกับ A-Class ชัดเจนเลย คือมีความเป็น power dome คือมีเส้นสายลวดลายเยอะกว่า มันจะมีความเป็นหุ่นยนต์เยอะกว่า เป็นแบบแนว Optimus Prime เยอะกว่า และไฟของเขาเป็นไฟเอกลักษณ์ดีไซน์ใหม่นะครับ คล้ายๆหกเหลี่ยมตัดแบบนี้ และได้ไฟของ BMW LED มา และนี่คือด้านหน้าของทั้งคู่ ถ้าคุณชอบแนวดุดันแต่งเยอะผมว่า บี เอ็ม จบกว่า แต่ถ้าคุณชอบแบบ everyday look classy classy luxury style A-Class ดูหรูกว่าสำหรับคุณ คุณชอบแบบไหน
Round two.
และนี่คือยกที่ สอง ยกนี้เราจะมาพูดกันถึงด้านข้าง
เชฟ
เริ่มที่คันแรก A-Class เอ สองร้อย AMG คันนี้ดูจากหน้าไปหลังนะครับ เขาได้ล้อแบบ สิบแปด นิ้วเลยเป็นตัว AMG ไฟว์ Twin Spoke อันนี้ได้ยาง สอง สอง ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด มา ถัดมาคุณจะเห็น catwalk line เดินยาวไปนี่เลย A-Class เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ บี เอ็ม จริงๆแล้วอ่ะ คือมิติตัวถังนะ เขาจะยาวกว่า สามสิบ มิล สูงกว่า สิบ มิล นั่นหมายความว่าตัวรถมันจะโอ่โถงกว่า ยาวกว่า กว้างกว่า และเส้นสายเขาจะเดินไม่ได้ดูแบบสปอร์ตและยุ่งเหยิง แต่จะได้ความ classy และ luxury เว้ย ยิ่งสังเกตอย่างหนึ่งพวกออปชันแบบ Keyless Go อย่างเงี้ย จะมาพร้อม trim ของแบบโครเมียม โครเมียม กระจกขอบต่างๆ ก็จะเป็นโครเมียมหมดเลย เนี่ย ขอบโครเมียมเพิ่มความหรูหรา และคันนี้มาพร้อมชุดแต่ง AMG Body Styling อันนั้นหมายความว่า side skirt ด้านข้างคุณก็ได้ AMG Side Skirt มาด้วย คันนี้โดยรวมด้วยความหรูหรา ความยาว ความโอ่โถง และมันยาวกว่า และสูงกว่า บี เอ็ม และนี่คือด้านข้างของ BMW สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe มาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าเนี่ยตัวล้อเขาจะได้เหมือน A-Class เลยคือขนาด สิบแปด นิ้ว อันนี้เป็น Five Twin Spoke สิบแปด นิ้วเหมือนกัน แต่ดูก่อนจุดต่างคือยางเว้ย สังเกตอะไรบ้าง ตัวยางของ บี เอ็ม เนี่ยได้ สอง สอง ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นั่นหมายความว่าเบนซ์ยางมันจะอ้วนกว่า หน้ายางมันจะกว้างกว่า มันจะหนากว่า ข้อแตกต่างคือเบนซ์มันจะนิ่มกว่านุ่มกว่า อันนี้มันจะได้ซิ่งกว่า ถัดมา Mercedes บอกว่าฉันต้องการความหรูหราความโครเมียมให้มันสวย บี เอ็ม บอกเฮ้ยไม่ใช่แนว เราทำรถเล็กแล้วดังนั้นเราต้องสปอร์ต BMW เลยตี trim ดำทั้งหมดเลย จะเห็นได้ว่า trim การตกแต่งของ BMW จะเป็นดำตั้งแต่หน้าไปหลัง รวมถึงชุดแต่ง M Aerodynamic เนี่ยเขาได้ side skirt ข้างมาด้วยใช่ปะอันนี้เขาก็ตี trim ดำมาด้วย เลยทำให้ภาพลักษณ์ของ BMW มันดูดุดันและดูสปอร์ตกว่า จนมาถึงด้านหลังเขาตีตัวรถชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือ Gran Coupe ดังนั้นมันจะค่อนข้างลาดลง สังเกต catwalk line ไหมว่าเส้นสายลวดลายเนี่ยถึงแม้ว่าระยะตัวถังระยะฐานล้อ A-Class จะยาวกว่าเกือบร้อยมิล ตัวถังจะยาวกว่า สามสิบ มิล สูงกว่า สิบ มิล แต่ด้วยการออกแบบและการตีโป่ง body มันทำให้ตัวเนี้ยดู sizing ใกล้เคียงกันเลย บางมุมมันอาจจะดูอ้วนอยู่ด้วยซ้ำและอีกหนึ่งจุดเด่นที่เออชอบมากของคูเป้คันนี้คือด้วยความที่มันเป็นคูเป้ดังนั้นกระจกมันเป็นแบบ frameless เว้ย คือมันได้ความเท่ ข้อดีข้อเสียคืออันเนี้ยกระจก frameless มันได้เท่กว่า มันได้สปอร์ตกว่า แต่ของ A-Class จะเก็บเสียงดีกว่า เพราะว่าซีลประตูมันแน่นกว่า และนี่คือด้านข้างของทั้งสองตัว
Round three.
และนี่คือยกที่ สาม ที่เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของด้านหลังหรือบั้นท้ายของรถทั้ง สอง คัน เอ้ยขอเริ่มที่ A-Class ก่อน นี่คือ A สองร้อย AMG Dynamic ด้านหลังเขาจะได้ดีไซน์ iconic แบบใหม่เลย คือเป็นไฟ light tube แบบนี้ละ เอกลักษณ์ แอล อี ดี ยาวเลยฟ้าฟ้าพร้อมด้วยไฟท้ายตัดล่างอย่างนี้ สวยนะ เอาจริงมันค่อนข้างดูแบบ คือมันดีไซน์เขาคือ compact car saloon ไซส์เล็กเว้ย ซึ่งเออว่าทำมาได้ดีมาก และคันนี้อย่าลืมว่าเขาได้ชุดแต่งเป็น AMG Body Styling รอบคันมา ดังนั้นด้านหลังเขาได้ชุดแต่งมาด้วย Rear bumper ด้านหลังจะใหญ่ๆอ้วนๆหน่อยนะครับแบบนี้ และได้ท่อเป็นท่อโครเมียมสองฝั่งเลย แต่ว่าท่อที่ทุกคนเห็นนี้คือท่อหลอก ออกออกจริงแค่ล่างฝั่งเดียว อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเออชอบ มันเป็น detail เล็กๆแหละ แต่ว่าเขาดูใส่ใจดี คือรถทั้งสองคันนี้มันมีกล้องหลังทั้งคู่ แต่ว่า A-Class กล้องหลังอ่ะเขาเก็บไว้ในนี้เว้ย คือแบบมันไม่ได้เป็นกล้องตั้งลอยๆอ่ะ คือเวลาใช้กดถอยหลังแล้วก็ค่อย pop up ลงมา อันนี้เออว่าน่ารัก ถ้าพูดถึงเรื่องด้านหลังพื้นที่สัมภาระตัวเลขนะครับ ตัวนี้เก็บได้อยู่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ลิตร ดังนั้นถ้าเทียบกับ BMW แล้วค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเพราะต่างกัน สิบ ลิตร อันนั้นเยอะกว่า นี่คือด้านหลังคร่าวๆของ Mercedes A สองร้อย AMG ทีนี้ไปดูเจ้า บี เอ็ม บ้าง สองอันนี้ character design จะแตกต่างกันนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้ว A-Class จะได้แนว Compact Saloon แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์สองเนี่ยเขาจะออกเป็นชื่อแล้วว่า Grand Coupe ดังนั้นตั้งแต่ช่วงกลางรถถึงด้านหลังมาถึงด้านล่างเขาเนี่ยเขาจะค่อนข้างลาดลง และอีกเอกลักษณ์หนึ่งที่เออชอบ บี เอ็ม มากเราไม่เคยออกไปไหน นี่ จะงอยเนี่ยไอ้ขี้ปลาเนี่ยมันเหมือนการเซ็ตผมที่แบบ ฉันมีจะงอยเนี่ยฉันมีจะงอยเป็นชุดตกแต่งที่สวยมากชอบ ความลาดเอียงของกระจกจะลาดกว่าค่อนข้างลาดกว่า แล้วตัวไฟไฟเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์คล้ายๆตัวของซีรีส์แปดกับพวกซีรีส์หกที่เป็นไฟท้ายลายทุบจะยาวกว่า ชุดแต่งจะได้ความอ้วนเหมือนกันเพราะได้ชุดแต่งมาเหมือนกัน ทีนี้อยู่ที่คนชอบแล้ว แต่ว่าท่อของเบนซ์จะเป็นท่อเหลี่ยมที่เป็นชุดแต่ง แต่ว่าท่อ บี เอ็ม จะเป็นท่อกลม ซึ่งออกจริงทั้งสองท่อนะครับ แต่กล้องก็จะลอยอยู่ฝั่งนี้ ดังนั้นด้านหลังของ BMW และด้านหลังของ A-Class ใครชอบความเซ็กซี่แบบไหนคุณเลือกได้เลย ชอบก้นแบบไหนจ๊ะ
Round four.
แล้วเดินทางมาถึงยกที่สี่นะครับ ซึ่งในยกนี้เราจะพูดถึงหัวใจหลักนั่นคือเครื่องยนต์ ขอเริ่มที่ A-Class ก่อนเลย Mercedes-Benz A สองร้อย AMG เขาให้เครื่องคือเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี Turbo ซึ่งสามารถ generate แรงม้าได้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สองร้อยห้าสิบ แรงบิดนิวตันต่อเมตร พอมันทำงานคู่กับเกียร์ เจ็ด speed แบบ Dual Clutch เนี่ยเขาบอกว่าตัวเลขที่เคลมไว้ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยสามารถทำเวลาได้คือ แปดจุดสาม วินาที และเคลม top speed ไว้ที่ สองร้อย สามสิบ ดังนั้นบางคนอาจจะฟังดูแล้วเฮ้ยตัวเลขมันบางไปปะวะทำไมเครื่องมันแบบเครื่องพันสามมันไหวไหมเอาจริงๆนะพูดแบบไม่อคตินะอันนี้เป็นเครื่องที่ขับไม่แย่นะไม่ได้ slow เหมือนที่คิดนะเพราะมันมีเทอร์โบเว้ยแล้วร้อยหกสิบสองม้าเออเลยบอกเลยว่าใช้ได้แต่ถ้าคุณคิดว่านี่เด็ดแล้วถ้าเกิดเทียบตัวเลขไปดู บี เอ็ม กัน BMW เขาให้เครื่องมาถึง สองพัน เทอร์โบนะครับได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า สองร้อยแปดสิบ แรงบิดนิวตันต่อเมตรซึ่งเคลมตัวเลขศูนย์ถึงร้อยไว้ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง วิและ top speed คือ สองร้อยสามสิบแปด ดังนั้นยกนี้ถ้าเทียบตัวเลขต่อตัวเลขหมัดต่อหมัดเอิร์ธบอกเลยว่า BMW ชนะในเรื่องของความเร็วแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณเทียบเรื่องความประหยัดน้ำมันล่ะเพราะนี่เครื่องพันสามโบนะอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรแต่ A-Class โหดกว่านั้นได้ถึง สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรมันมีความลับเว้ย A-Class ของ Mercedes เนี่ยเขาให้ระบบ Cylinder Shut Off มาด้วยซึ่งหมายความว่าถ้าคุณขับที่ความเร็วต่ำขับที่รอบต่ำจากการทำงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ สูบเขาจะปรับให้ทำงานแค่สองสูบในการขับที่ความเร็วต่ำรอบต่ำได้ดังนั้นถ้าพูดเรื่องความแรงความเร็วความขับสนุกเออบอกเลยยกนี้ บี เอ็ม กินด้วยตัวเลขแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการประหยัดน้ำมันใช้งานจริงแล้วรู้สึกว่าจ่ายไม่เจ็บกระเป๋า A-Class ชนะว่ะเป็นคุณคุณเลือกแบบไหน
Round five.
และนี่คือยกที่ห้ายกที่เอิร์ธจะมาพูดในเรื่องของภายในห้องโดยสารกันเอิร์ธพาทุกคนมาอยู่ภายในห้องโดยสารของ เอ สองร้อย AMG Dynamic ก่อนอย่างแรกเลยพอคุณมานั่งสิ่งที่คุณจะสัมผัสได้และเห็นความแตกต่างที่สุดเลยคือ Space Management เว้ยคือ Space มันดีขึ้นเยอะมากนะเนี่ยเอิร์ธสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเอิร์ธนั่งได้หัวเหลือเฟือไม่แคบไม่อะไรแล้วถ้าคุณจำได้ว่า compact car ตัวเก่าเป็นยังไงเวลาสมมุติคนสูงแบบเอิร์ธไซส์แบบเอิร์ธนั่งขับ compact car ไม่จะเหมือนคิงคองพาต้า ใหญ่ๆแน่นๆหมดเลยอันนี้ทำมาได้เป็น compact car ที่ขับได้จริงสบายมากและคันนี้คุณจะได้มาพร้อมเบาะหนังที่เป็น Dinamica Microfiber พร้อม Artico ชื่อโคตรยาวแปลเป็นไทยครับหนังกลับคุณได้เบาะหนังกลับที่เดินด้ายแดงนะครับทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งเดินด้ายแดงไม่ใช่แค่ตัวเบาะแต่ว่าเดินมาถึงตรงนี้ด้วยครบเลยและก็มาถึงตัวพวงมาลัยด้วยซึ่งพวงมาลัยเนี่ยคุณจะได้เป็นตัวของ Sport Steering Wheel หมายความว่าคุณสามารถ control ทุกทุกอย่างได้จากพวงมาลัยคือคุณสามารถ control หน้าจอได้หมดเลยหน้าจอ Infotainment เนี่ยแยกเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาจอละ สิบจุดสองห้า นิ้วคุณอันเนี้ยฝั่งขวา control เรื่องความเร็วแต่ว่าคุณสามารถดูรอบไมล์รอบเครื่องวันเวลาแรง G top speed ทุกอย่างในนี้ได้หมดเลยอ่ะแล้วฝั่งซ้ายคุณก็ control ทุกอย่างได้หมดเลยซึ่งอันเนี้ยเอิร์ธบอกเลยว่ายังไม่เจอค่ายไหนทำได้ดีเท่า Mercedes มันดีมากจริงนะและคุณสามารถ control เรื่องของ Ambient Light หกสิบสี่ สีการ set surround เสียงเป็นยังไงอะไรทุกอย่าง Infotainment คือ very good และยิ่งมาพร้อมกับระบบของ Android Auto Apple CarPlay ทีเนี้ยสนุกละคุณลองดูอย่างหนึ่งนะคันนี้ด้วยความที่เขาเปลี่ยนเกียร์เว้ยคือเขาย้ายจุดเกียร์ขยับตรงนี้ไปอยู่ตรงคอพวงมาลัยเวลาเข้าเกียร์คุณเข้าตรงคอพวงมาลัยนะครับ Change เกียร์ได้ครับ Paddle Shift มีครับ ดังนั้นตรงนี้มันว่าง พอมันว่างมันมีพื้นที่ใส่ของเยอะขึ้น ดังนั้นศรีภรรยาคุณจะไม่บ่นแน่นอน คุณจะมีที่ใส่ของพวกที่มัดผมก็จุกกระจิกอะไรของเต็มของมันไปหมดอะ
What?
ใส่ได้หมดเลย ทีนี้ space ก็จะเยอะขึ้น control ได้มากขึ้น มีหน้าจอให้คุณภรรยาเล่น เนี่ยคือรถครอบครัวที่ดีที่แท้ true เลย safety ของ A-Class ของ Mercedes ดีมากนะ ระบบ Pre-Safe ระบบอะไรค่อนข้างครบนะครับ Airbag คันนี้ชนะ บี เอ็ม เพราะว่าตัว บี เอ็ม มี Airbag ทั้งหมด แปด จุด A-Class มี เก้า จุด มีตำแหน่งเข่าเพิ่มไปด้วย ชนะเพิ่มจุดหนึ่ง และเรื่องระบบ Pre-Safe การกะระยะการเบรกมีครบเหมือนกัน ไล่ดูเรื่องระบบการขับนิดนึง คันนี้ด้วยความที่ได้บอกแล้วว่ามันมาพร้อมเครื่อง พันสามร้อย เทอร์โบ บางคนกลัวบอกเฮ้ยกลัวขับไม่แรงอ่ะทำยังไงอ่ะ เรามี Dynamic System เว้ย คุณอยากปรับให้แรงปรับได้ สปอร์ตปรับเลย อยากประหยัดตัวนี้ Eco ปรับได้ เอาให้แบบ cylinder มัน shut off ขับแค่สองสูบพอ อยากได้ทรงอย่างเดียว คุณขอประหยัดน้ำมันก่อน น้ำมันแพงมากทีนี้ เอาทรงไม่เอาสุด ขับได้เหมือนกัน ระบบการถอยจอดมีการเซ็นเซอร์จอดมีทุกอย่างมี control ได้หมด Navi มี Radio Media มี เอาง่ายๆ สรุป ถ้าคุณวัด space ภายใน วัดความนุ่มนวลทั้งเรื่องยางเรื่องช่วงล่าง ผมบอกเลยยังไง A-Class ก็ชนะ เรื่อง Infotainment การแสดงผลคือมันดีจริง เนี่ยดูดิ ริมอย่างสวยอะ และตอนนี้ก็อยู่ที่ด้านหลังของ เอ สองร้อย AMG Dynamic นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ เอิร์ธเป็นบุรุษร่างยักษ์ สุดหล่อที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนัก หนึ่งร้อย กับอีก ห้า
พูดทำไมเนี่ย
ซึ่งนั่นแหละ ฉันตัวใหญ่ ฉันอ้วน ฉันรู้ แต่ฉันนั่งใน A-Class ได้ว่ะ
คำพูดคำจาเองเนี่ยมันสุดยอดจริง
A-Class ที่นั่งอันนี้นั่งแบบขับจริงนะ นั่งได้ครับไม่ติดหัวสบายมากเลย นั่งจะยืดจะอะไร คือถ้าคุณหาว่า compact car ที่นั่งได้จริง A-Class แม่ง space management ดีจริงๆ และอย่างที่บอกครับเบาะหลังคุณได้มาพร้อม Dinamica Microfiber ซึ่งเป็นเบาะดำเดินด้ายแดงดังนั้นมันเดินหมดเลยทั้งประตูด้านหลังมาเดินทั้งตัวเบาะหลังครบครับ พอคุณหยิบที่พักแขนตรงกลางลงมา คุณจะเห็นที่วางแก้วน้ำสองแก้ว ซึ่งขอบคุณมากที่มีให้ เพราะว่าประตูด้านข้าง อันเนี้ยดีไซน์มันสวยไว้เก๋กู้จิ๊บเก๋ยูเรกามากเลยท่อหล่อเท่ แต่ช่องใส่ของข้างล่างมันชนกับด้านบน ซึ่งผมนึกไม่ออกว่ามันจะใส่แก้วน้ำหรือใส่อะไรได้ยังไงนอกจากเป็นของเล็กๆจิ๋วๆจริงๆอ่ะ อันนี้ตลก ผมว่าใช้งานจริงไม่ได้แต่ได้สวยได้เท่ก็โอเคช่างมันไป ที่ใส่ของด้านหลังจะไม่ใช่แฟ้มที่แบบเป็นเหมือนหนังปิดไว้ใส่แล้ว private อันนี้มันจะเป็นตะข่ายทรงเก่าๆหน่อย อันนี้ก็ว่าไม่ work จริงๆแค่ใส่หนังปิดมาไม่น่าแพงมาก อันนี้ตลกดี และสิ่งที่ดีและไม่ดีอยู่ตรงนี้ คือในช่องตรงกลางอ่ะพอคุณเปิดช่องที่ที่เขี่ยบุหรี่เก่าแล้วกัน ที่เขี่ยบุหรี่ที่จุดไฟมา คุณจะเห็น ยู เอส บี ซี เป็น Type C Charger สองอัน ซึ่งอันนี้ดีมากนะ คุณสามารถนั่งเล่นโทรศัพท์แล้วสามารถชาร์จ ซึ่งระยะมันถึงอ่ะ ชาร์จได้ ถ้าเกิดว่าอันนี้ใส่ใจคนดีชอบครับ ตรงเนี้ยถ้าเป็นตัว facelift แล้วน่าจะได้แอร์แหละ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นที่ที่แบบใส่อย่างวะว่างอยู่อย่างนี้ โดยรวมสรุปเพราะมันไม่มีอะไรมากเนาะด้านหลังมันคือเรื่อง space อ่ะ A สองร้อย AMG ด้านหลังนั่งได้จริง การันตีจากบุรุษร่างยักษ์ที่หน้าตาดี ขอบคุณครับ ไปดู บี เอ็ม ต่อกัน ตอนนี้ก็พาทุกคนมาอยู่ด้านในของ BMW บ้างนะครับ นี่คือ BMW สองสองศูนย์ i M Sport Gran Coupe โอ้โห ชื่อแม่งอย่างกับจังหวัดจังหวัดยาวมาก สิ่งแรกเลยที่จะกระแทกตาทุกคนเลยว่ามันสวยมาก มันสวยสดงดงาม มันเท่เหลือเกิน เบาะเว้ย คือถ้าเกิดคุณเล่น BMW อ่ะ คุณจะสามารถมีออปชันเบาะแดงให้เลือกได้ มันจะออกแดงกึ่งส้มนะ และที่สำคัญคุณได้เบาะหนังด้วย เป็นเบาะหนังดาโกต้า ดังนั้นถ้าเกิดคุณชอบความสปอร์ตมากกว่า ชอบสีสันมากกว่า จุดนี้เออว่า บี เอ็ม ชนะ ทีนี้มาเรื่อง space space ใกล้เคียงกัน ด้านหน้าไม่ได้ต่างขนาดนั้น ยกเว้นหัว หัวเนี่ยพอมันมี sunroof space มันจะเล็กกว่านิดนึงละ แต่ข้อดีคือมันได้ซันรูฟอะเออหลังๆเอ้ยขับรถเออติดว่ารถอะควรจะมีซันรูฟเพราะมันสวยมันเท่มาก มันแบบมันโปร่งมากเวลากลางคืน แต่เรื่องหัวถ้าเกิดพื้นที่จริงๆแล้ว A class ชนะ แต่ออปชั่นไอ้นี่ชนะได้ราคาแก้ว เออจะไล่จากขวาไปซ้ายเหมือนกันนะครับ มันเริ่มที่เบาะ mem ก่อน เบาะ mem อันนี้มีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้อยู่ทางข้างแผงประตูเหมือน A class ละ อยู่ทางข้างตัวเบาะ สามารถปรับได้ปกติครับ memory ได้ปกติ ไล่ขึ้นมาป๊าบมาอยู่ที่พวงมาลัยสปอร์ตสวยๆอันนี้ อันนี้เป็นพวงมาลัย M นะครับ เป็น M steering wheel เป็น M พวงมาลัยสามก้านขอบตัดเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างและหายไป คันนี้ไม่มี paddle shift นะครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเกียร์สปอร์ต คุณต้องสวมวิญญาณโดมินิก โทเรโต เปิดเพลง Fast and Furious
I can't do it the oh you have.
เกียร์ ตบไปทางซ้ายแล้วก็ขึ้นเกียร์เข้าลงเอาชักเอาโยกเอาชักไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ถึงเอง อันนี้หมายถึงเกียร์เนาะโอเคถัดขึ้นมาคุณจะก็จะเจอการปรับไฟทุกติไม่มีอะไรครับ แล้วก็หน้าจอทุกอย่างเลย เอ้ยบอกนี้ก่อนการตกแต่งภายในของ บี เอ็ม ตัวนี้ trim เขานะเขาจะใช้ตัว trim เป็นชื่อว่า Illuminate Boston แปลเป็นไทยง่ายๆ คือมันเป็นวัสดุสะท้อนแสงตอนกลางคืน คือจะบอกว่าเขาก็มีลวดลายเหมือนกันแหละ ถึงแม้ M เป็นลายเขาจะไม่ได้แพรวๆเหมือนเบนซ์แต่ว่าเขาก็มีอะไรลูกเล่นให้คุณเห็นเหมือนกัน หน้าจอจะสังเกตว่า BMW อ่ะเขาจะเป็น driving focus มากกว่า คือหน้าจอ infotainment มี สอง หน้าจอเหมือนกัน อันนี้ control เรื่องความเร็วการแสดงผลเหมือนกัน แต่ไม่สามารถ control หรือบอกรายละเอียด specific ได้ดีเท่า Mercedes-Benz แต่อันเนี้ยบอกได้เหมือนกัน หน้าจอ entertainment มีเหมือนกัน แต่คุณสังเกตอะไรอย่างไหมถ้าเกิดเป็นของ Benz คุณจะหน้าจอมันจะตรงๆ คือคนนี้สามารถเล่นได้ด้วย แต่ถ้าของ บี เอ็ม เขาจะสนใจคนขับเป็นหลัก ดังนั้น driving focus อยู่ตรงไหน ตรงนี้ จอจะมีการเอียงประมาณ เจ็ด องศาสังเกตปะทั้งแผงเลย เข้ามันจะอารมณ์เหมือนเรานั่งใน cockpit หน่อยๆอ่ะ ให้เราสามารถเราเล่นทุกอย่างได้ รู้สึกว่านี่เรากำลังขับอยู่ที่นูเบิร์กริงหรือเปล่า อ่ะมันได้ feel นี้ มันได้ feel แบบ driving นะถัดลงมาคุณจะเห็นช่องแอร์แยกซ้ายขวานะครับ เป็นช่องแอร์แบบอ่ะคุณสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้อะไรได้ปกติ และก็ด้านล่างที่ปรับวิทยุ จริงๆผมใช้ เอฟ สามสิบ ตัวเก่าปี สองพันสิบสอง มั้ง อันเนี้ยผ่านมาสิบปี แม่งเหมือนเดิมเลย ข้อดีข้อเสียก่อนนะ ภายใน บี เอ็ม อ่ะมีความ identity เว้ยมีความเอกลักษณ์เว้ยมีความเท่คุณได้เบาะหนังแดงใช่ คุณได้ตรงเนี้ยใช่ แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่เอิร์ธงงเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะซื้อรถสองล้านห้าล้านแปดล้านสิบล้าน ตรงเนี้ยแม่ง pattern เดียวกันหมดเลย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เอิร์ธไม่ชอบ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ มันดีเวลาเราได้รถราคาถูก แต่สมมติเราซื้อรถแพงนะมันจะแบบอีกละกูเจออีกละเหมือนกันเป๊ะเลย อ่ะถ่ายมาด้านล่าง ด้านล่างนะครับ ตรงของ บี เอ็ม ตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำสองแก้วเหมือนกัน แล้วก็มี wireless charging ให้นะ คุณสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้ protection ดีมากเนี่ยชอบ แล้วก็มี Type C สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เหมือนกัน มี สอง จุดนะครับ ด้านหน้า หนึ่ง จุด ในนี้ หนึ่ง จุดนะครับ ถัดขึ้นมาเกียร์ นี่เกียร์อย่างที่บอกสามารถปรับเกียร์ได้จากตรงนี้ และพวกระบบขับขี่ทั้งหลายคุณก็สามารถปรับได้เหมือนกัน นี่ตรงนี้ก็จะมีเรื่องการปรับหน้าจอพวก home เมนู car setting ทั่วไปครับ สามารถปรับได้จากตรงนี้ ปุ่ม control มันจะไม่เหมือนเบนซ์ที่สามารถเลือก agility แต่อันเนี้ยกดเลยเน้นความไว อยากสปอร์ตกดสปอร์ตเลย อยาก comfort กดสปอร์ตได้เลย เน้นความไว เน้นความไว comfort กดสปอร์ตทุยอยากสปอร์ตกดสปอร์ตอยาก comfort กด comfort ตีเออพูดเรื่อง feeling การขับขี่นิดนึง เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าเบนซ์อะแอร์แบ็กมันเยอะกว่า แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเบนซ์ปลอดภัยกว่าจะจัดนะ เพราะเรื่องของระบบการขับตามและการเบรกกระทันหันอะไรพวกเนี้ย บี เอ็ม Series สอง มีเหมือนกันครบหมดนะครับ คือใกล้เคียงกันแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยแหละ แต่เอา feeling ขับเป็นหลักของ A Class อ่ะเขาจะได้ช่วงล่างเป็น lower comfort suspension นั่นหมายความว่าคุณขับมันจะได้ความนุ่มนวลมากกว่า แต่ถ้าเกิดช่วงล่าง บี เอ็ม แบบนี้ความสปอร์ตจะสูงกว่า เครื่องจะแรงกว่า การตอบสนองจะสนุกกว่า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า ของ Gran Coupe สวัสดีครับที่นี่คือพาต้าและกูคือคิงคอง ไม่ใช่ นี่คือเอิร์ธที่อยู่ด้านหลังของ BMW สองศูนย์ i M Sport อ่ะนั่งให้ดู นี่ขนาดมันมีที่เว้าให้แล้วนะ มีที่เว้ามีที่โค้งซึ่งตรงกลางมันไม่มีนะเออนี่เอิร์ธนั่งไม่ได้เลยจริงๆนี่คือเอิร์ธนั่งแบบหัวแบบหนังหัวบนเอิร์ธชิดกับด้านบนเลย นั่งไม่ได้เอิร์ธนั่งไม่ได้ครับ บอกเลยว่านั่งไม่ได้ สูงร้อยแปดสิบขึ้นไปนั่งโคตรยาก มุมไม่ได้เลยน่าไม่สามารถนั่งได้ใช้ชีวิตได้แน่นอน คือถ้าสมมติเอิร์ธนั่งจากพัทยานั่งจากกรุงเทพไปพัทยาอย่างนี้ ถ้าเกิดถึงงุ้นสมองบวมแน่นอน แม่งกระแทก อ่ะเรามาดูตรงกลางกันนะ เป็นการรีวิวที่แบบทรมานทรกรรมมากเลยเนี่ยเป็นนะอ่ะดึงทรมานตรงกลาง นี่ไม่ได้มุกกันนะพูดจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะตรงกลางมีที่ใส่แก้วน้ำสองแก้วอ่ะสามารถวางได้ซ้ายขวา คือถ้าจะนั่งได้เอาจริงต้องก้มหน่อยเว้ยก้มอย่างเงี้ยได้ กระดูกคอน่าจะมีปัญหาคือตอนนี้ต้องเลือกระหว่างสมองบวมกับกระดูกคอปูด <laughs> โอเค เอาเรื่อง space ก่อน ไม่ได้ครับ ไม่สามารถ ไม่สามารถ ขอนั่งอย่างนี้ได้โกงหน่อย โอเค ที่ชาร์จ ที่ชาร์จเรามี Type C Charger สองจุดเหมือน Mercedes เลยเหมือนกันเบาะล็อกเด็กมีเหมือนกัน แอร์หลังตรงนี้มีเบนซ์ไม่มีนะ บี เอ็ม ให้แอร์หลังมา แต่ A Class เออต้องขอโทษจริงตัวใหม่เหมือนมันจะมีนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพูดสรุปตอนหลังให้ แต่คันที่เปรียบเทียบเราไม่มี ที่ใส่ของแม่งเป็นเหมือนกันเลย ก็คือเป็นแบบตะข่ายตะข่าย อันนี้ไม่ชอบ ไม่ชอบ มันดูแบบ มันดูเกะกะโอเค คร่าวๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ที่ใส่ของทั่วไปมี วัสดุก็ยังเป็น Illuminate ไอตัวแสงสว่างบอสตันเหมือนเดิม คือสามารถเป็นเรืองแสงกูทำอะไรของกูอยู่วะเนี่ย เอาง่ายๆนี่คือภายในของตัวเออ นี่คือภายในของด้านหลัง BMW สองสองศูนย์i สำหรับคนที่สูง ร้อยแปดสิบ ขึ้นไป และมานั่งจะเจอสภาพแบบเออคือนั่งไม่ได้แน่นอน คือถ้าจะฝืนนั่งกันให้ได้ก็เอาเอาเอาได้ก็ได้ ถ้าคุณบอกว่าได้ก็ได้ และมุมของเบาะมุมอะไรก็ค่อนข้างชันครับ ไม่ไม่สบายอะไม่สบาย แต่แต่หล่อข้างหน้าดีข้างหน้าดีข้างหลังข้างหลังข้างหน้าสวงสวรรค์นี่ แอล เอ ดี เลยอะ
Final round.
และนี่คือการเปรียบเทียบระหว่าง เอ สองร้อย AMG และ BMW สอง ศูนย์ i M Sport ครับ ข้อสรุปคร่าวๆ ถ้าคุณชอบความนุ่มนวล คุณชอบความสบาย คุณชอบความหรูหรา luxury และการประหยัดน้ำมันที่ในยุคน้ำมันแพงด้วยเนาะ A-Class นั้นบอกเลยว่าน่าจะเป็นคำตอบของคุณ แต่ถ้าคุณชอบความแรงไม่แคร์น้ำมัน อยากขับสนุกมากช่วงล่างกระด้างช่างมัน เบาะต้องแดงสะใจ ไม่แน่ BMW อาจจะเป็นคำตอบของคุณ แต่ถ้าคุณหาคำตอบไม่ได้ เข้ามาที่แชมเอิร์ธเพราะว่าเรามีทั้งสองคัน คันนี้ครับทางซ้ายเอิร์ธนี่คือ เอ สองร้อย AMG Dynamic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาววิ่งเพียง สองหมื่นหกพัน เท่านั้น และที่สำคัญคันนี้ลูกค้าเก่าเราซื้อ warranty มายาวนานมาก คันนี้ warranty แบบไม่จำกัดระยะทางถึง สองพันยี่สิบแปด ใช้เข้าไปอะไรจะพังก่อนคนหรือรถไม่รู้เหมือนกัน ยาวนานคุ้มค่า เราขายแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น แต่ถ้าชอบสายซิ่งชอบสปอร์ต เราก็มีเหมือนกัน BMW สอง ศูนย์ i M Sport Grand Coupe อันนี้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ บี เอส ไอ ถึง สองพันยี่สิบหก Service ฟรีทุกอย่าง คันนี้ไมล์เพียงแค่ หมื่นแปดพัน และที่สำคัญอันนี้แต่งมาด้วย มีชุดแต่งคาร์บงคาร์บอนครบ สีขาวเบาะแดง ทั้งสองคันไม่เคยมีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง รับประกันได้โดยเชฟมอเตอร์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงจุดนี้ ข้อมูลที่ได้พูดไปบางทีอาจจะผิดพลาดบ้างต้องขออภัย และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงออปชันในแต่ละรุ่นบ้างอันนี้ต้องแล้วแต่ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เอิร์ธรีวิวรุ่นไหน compare รุ่นไหน หรืออยากรู้อะไรพิเศษ คอมเมนต์เข้ามา ทิ้งข้อมูลเข้ามา และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย